กระสุนหมด โอ้ยแย่แล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ VR Solo นะครับ อยู่กับผมอาร์ม วันนี้ผมมีเกม Action Shooting ที่สนุกอีกหนึ่งเกมมานำเสนอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ เกมนี้เป็นเกมของค่าย Vertigo Game มีชื่อว่า After the Fall เนื้อเรื่องเริ่มมาจากปีทศวรรษที่ 1980 หลังจากที่เกิดเหตุการณ์วันสิ้นโลก เมือง LA ทั้งเมืองก็เต็มไปด้วยน้ำแข็ง ผู้คนล้มตาย เหลือเพียงแค่ฝูงซอมบี้ ตัวเกมให้เรารับบทเป็นผู้รอดชีวิต และต้องหาทางออกจากเมืองนี้ให้ได้อย่างปลอดภัย โดยความพิเศษของเกมจะให้ผู้เล่นไปจอยทีมร่วมกับคนจากทั่วโลกอีก 3 คน เป็นทีมละ 4 คน แล้วฝ่าฟันต่อสู้กับซอมบี้ออกนอกเมืองให้ได้ ซอมบี้จะมีตั้งแต่ระดับล่างจนถึงระดับบอสที่เราต้องเจอ วันนี้ VR Solo จะพาเพื่อนๆทุกคนไปสัมผัสกับบรรยากาศภายในเกม After the Fall ไปกันเลยครับ ไป Go ไป
Please stand clear of the door.
ตู้เปิดแล้ว
Let's make it quick.
เจน มิเชล จิมมี่ นี่คนในทีมเรานะ โอเค ไป
We've got several containment sites where a runner's farms.
มาเร็วเพื่อน เ ร็ว
Make your shots count and watch your ammo.
เฮ้ย ผีโห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยได้ยินแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย จิมมี่ระวัง อุ้ย เยอะว่ะ โหเยอะมาก เหลือ147นัด แย่ละ ถอยก่อน ถอยก่อน ไอ้นั่นบอสหรือไงนะ เฮ้ย เฮ้ย ทำเพื่อนกู เฮ้ย โอ้โห มันระเบิดตัวได้ ตายมันจังวะ โอ้โห ไม้เพียบ หมดยังเนี่ย โอเคนะทุกคน โอเคไปกันต่อ โอ้โหมือขาด เฮ้ยโอ้โหเพียบเลย เฮ้ยโอ้โห พลัม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนถอยถอยถอยก่อน ว้า เฮ้ยเยอะจังวะ มาเลย มีอีกไหม มิเชลระวังมิเชล มาเยอะมาก เฮ้ยนั่นปืนป่ะ เฮ้ยปืนมาปืนคู่ ว้า แจ๋วเลย นี่อะไรกระสุนเหรอ โอเค อะไรเนี่ย เหมือนระเบิดเลย โอ้ เจอระเบิดแน่ หลบเพื่อนหลบเพื่อน เฮ้ยระวังเพื่อน เฮ้ยโห โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ โหเพียบเลย พร้อมสนุกกันยังเพื่อน เอาลุย อะไรวะเพื่อนมันอยู่ข้างบนเหรอ ไปไงกันต่อ ไปไงต่อมิเชล โอ้มาเพียบเลยเว้ย บาเจน อันนี้คือคนที่แข่งตายตอนที่วันสิ้นโลกนะครับ โห ก็มา มาก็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 มา เฮ้ย เฮ้ย จิมมี่เลย หัวขาดไป เฮ้ย เฮ้ย กระสุนหมดเหรอ เฮ้ย กระสุนหมด โอ้ย แย่ละ โอ้ เฮ้ย มิเชล ตกใจหมด โอ้โห แม่ง อย่างนี้มันต้องโดน เฮ้ย เข้ามา เฮ้ย ตัวเนี้ยมันเป็นระเบิด ระวังด้วย ถอยก่อนเพื่อนระวังด้วย ว้าจบละ ไปกันต่อ
We're good. Sprawl is gone.